เอาทองมาปิดตอนไหนครับ
เดี๋ยวให้เขา ปิดทองกันตอนนี้แหละ
อื
ถ้าเขาบูชาก็ให้เขาปิดเลย
ม แกว่าแกไปว่าจะวานนี่
เออ ไปเลี้ยวตัดออกเนี่ยไป ไปกันเลยต้องกูนอนเลยตรงนี้สักหน่อยก่อน
ที่ จองเทียนแล้ว ไม่มีเทียนให้เป็นเทียนพรรษา ทำเปลวแล้วเอาไปปิดเทียนที่หน้าศาลาได้นะโยมนะ
ที่เดียวรู้ที่ไหนมั่งอ่ะติดแล้วแต่ท่านติดติดตรงไหนตัว
ผ้าป่าสามัคคี ตามที่ได้ นำถังบุญไปบอกบุญญาติโยมในหมู่บ้าน ก็เพื่อ นำเงินต่างๆมาสมทบทุนในการบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาการเปรียญหลังนี้ ก็ ในวันนี้ถ้าญาติโยมไม่สะดวกในวันพรุ่งนี้นะ ไม่สะดวกที่จะมาทอดผ้าป่าร่วมในวันพรุ่งนี้จริงๆนะ ต้องใช้คำว่าจริงๆก็ เปิดรับเปิดรับสายทานศรัทธา แต่ว่า ถ้าญาติโยมบอกว่า จะไม่มีเวลามานั้น ขอ ขอว่า หนึ่ง หนึ่งปีขอสักครั้งหนึ่ง ที่จะมาร่วม สนุกสนานกันแล้วก็จะมาร่วมทำบุญในโอกาสอันสมควรนี้ ในวันนี้ ก็ก็จะได้เวียนเทียนสิ้นวาระสามรอบ เมื่อเวียนเทียนแล้ว ญาติโยมก็จะได้รับชม การแสดงเพลงโคราช วันนี้นะโยมเออญาติโยมคนไหนอยากที่มา เอออยากจะมาเป็นนักร้องอาสาสมัคร ตรงนี้แหละโยมเรียกว่าศาลาการเปลี่ยน <laughs> เพราะว่า ขาด ทุนทรัพย์อยู่อีกจำนวนมาก ในช่วงนี้ญาติโยมที่มาทางหลังมาทีหลังอยากจะ จะได้เป็นเทียนทองคำ จะได้นำไปแห่ร หมู่บ้านทั้งสามหมู่บ้านของเรา ดังนั้น ในวันพรุ่งนี้ ก็จะมีการแห่ทีเราก็มี พระภิกษุสงฆ์อยู่จำพรรษา หนึ่งหนึ่งรูปสิบเอ็ดรูป เมื่อวานนี่ หนึ่งหนึ่ง
อีกวันหนึ่งของเราชาวพุทธ ของเราชาวพุทธ พุทธศาสนาอิทโทไอ้นั่นนี่ว่า เออเป็นวันสำคัญของชาวพุทธพุทธ การขโมยการลักทรัพย์ก็ดี การประพฤติผิดในกามก็ดี การพูดเท็จก็ดีการดื่มสุราก็ดีฟังแค่นั้นกลับบ้านนิด ไปถึงไปเล่าบอกคนก็บ้านดีหมดทุกอย่าง ฆ่าสัตว์ก็ดีผีพดเขาก็ดีประพฤติผิดในกามก็ดี เออ กินเหล้าก็ดีไปถึงไปบอกโผก็บ้านให้ทำตามดิพระบอกมาว่า นี่ฟังไม่จบ คำว่าก็ดีก็ดีทุกอย่างห้าอย่างนี่ดีแต่ทำไม่ได้วะ สำคัญอย่างไรนั้นทุกอย่าง ทุกอย่างสำคัญกันหมดทั้งสามวันนี้ ดังนั้นวันอาสาฬหบูชาเนี่ยก่อนจะมีวันอาสาฬหบูชาเนี่ยก็เริ่ม เรื่องเดิมทีนั้น พระพุทธองค์ก่อนจะมาเป็นพระพุทธเจ้าตรัสรู้ ท่านก็ได้ ไปแสวงหาความรู้ เสียก่อน ทีนี้ประเพณี เราจะเห็นว่าทุกวันนี้เป็นประเพณีของการบวช บวช เป็นประเพณี แต่ว่าพระพุทธเจ้านั้นก่อนจะบวชนั้นไม่ไม่ไม่บวชตามประเพณี แต่บวชตามวัตถุประสงค์ ของพระพุทธองค์ของเจ้าชายสิทธัตถะ ตามอุปถากอุปถัมภ์ ท่านที่หนึ่งคือโกณฑัญญะ พระโกณฑัญญะ ท่านที่สองคือท่านวัปปะท่านที่สามคือภัททิยะ ท่านที่สี่คือมหานามะท่านที่ห้าคืออัสสชิ เรียกว่านักบวชทั้งห้าท่านนี่มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน แต่ว่าหาวิธี ไม่ได้ ก็จะอาศัยเจ้าชายสิทธัตถะที่บวชนั้นก็เลยติดตามเพื่อรู้และจะได้มาบอก
วันละสามครั้งก็จะครับกราบ กราบ กราบ พุทธังอภิปูชยามะอิมินา ตกกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยตาธัมโม ธัมมังนะมะตามิ สุปฏิตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยา มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติสัมมา สัมพุทธัสสะนะโม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมัง วะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโต มวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะวะกมาขมทังยาคังขันติสุทันตวิธินาจิตเอกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเค ติโยชนะมะทังกุลิมาลวันตังเอเตปิสังฆตมะตุตาทหาทังรัมปิโสติจุติเมติปกาภิธานังญาณาคเทนะ หะยิกเมยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายสาปปะเตนะสัจ เจนะโหตุเตชยมังคลังชย
ยกเทียนยกเว้นเทียน ผ้าอาบน้ำฝนนะครับก็ถวายในวันพุธนี้พร้อมกันทั้งหมดนะครับ ถ้าท่านมี
เข้าไปข้างหน้าเลยครับ
เดี๋ยวถวายก่อนวันนี้ก็ได้เดี๋ยวค่อยกล่าวพวกนี้ <laughs> ท่านถ้าถ้าถ้า ท่านที่ ท่านที่ด่วนวางเทินข้างบนนี่ก็ได้ก็น้อยวางเทินข้างบน ท่านที่มีเทียนพระอาบน้ำฝน กล่าวกล่าวคำถวายหรือไม่แต่ที่จริงแล้วขึ้นอยู่กับเจตนา นะครับ เจตนาดีแล้ว ถวายในวันนี้ นะครับ
พวกนี้ก็ไม่มาหรือเปล่า
เพราะว่าพวกนี้ต่อ ครับผมจะได้สองต่อ เดี๋ยวท่านก็จะได้ฟังธรรม ครับทำให้ครบวงจร ครับทำให้ครบวงจรการทำบุญนะครับเพราะ ครับ องค์ไหนก็เหมือนกันนะครับองค์ไหนเหมือนกันนะครับ
องค์ไหนเหมือนกันก็ถวายทั้ง
สะดวกทางนี้ก็ทางนี้สะดวกทางโน้นก็ทางโน้น นะครับไม่เป็นไร ครับไม่เป็นไรได้ทั้งหมดครับได้ทั้งหมด
รูปรูปอื่นไม่สะดวกครับผม
ท่านที่มีภารกิจนะครับที่จะต้องทำต่อในวันพรุ่งนี้ อาจจะไม่ เราเห็นเขาทำก่อนเรายังไม่พร้อมที่จะทำไม่พร้อมที่จะถวาย ก็นั่งพนมมือ ครับนั่งพนมมือ
เป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาหรือว่าวันอาสาฬหบูชา
ตั้งใจ
ตามที่ เราท่านทั้งหลายได้รับทราบกันแล้วอยู่ว่า วันนี้เป็นวันเกิดพระสงฆ์ หรือว่าเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ได้ทรงแสดง พระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร มีดวงตาเห็นธรรม ซึ่งท่านพระอัญญาโกณฑัญญะก็ได้มีดวงตาเห็นธรรม จึงทูล ขอบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนานั้นก็จัดว่าเป็นพระสงฆ์ องค์แรกในพระพุทธศาสนาเพื่อรักษาความเข้ม รักษาไว้ซึ่งความสามัคคี ก็คือบ่อเกิดแห่งความสำเร็จ และ รักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามนี้ ให้เจริญยิ่งขึ้นไป ขออานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พ พระสงฆ์เจ้าทั้งปวงในสากลพิภพนี้ จงอำนวยอวยพรให้ญาติโยมได้รับแต่ความโชคดี สวัสดี มีชัยมงคล ด้วยกันทุกคนทุกท่าน อาตมาภาพชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนามาเห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลาจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้